ป้าแมวดาวพระศุกร์เผย2บุคคลสำคัญที่คอยช่วยเหลือตลอดโดยไม่ต้องขอ หลายคนคงจำได้จากกรณีที่ดาราอาวุโส ป้าแมวรุ่งกานดาหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อของป้าแมว ดาวพระศุกร์หลังเจ้าตัวได้ป่วยด้วยโรคปอดติดเชื้อและมีโรคอื่นๆเข้ามารุมเร้า จนทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปไร้งานไร้เงินมารักษาตัวเอง หนำซ้ำยังต้องอยู่คนเพียงลำพังในบ้านเช่าเอื้ออาทรย่านบางบัวทอง จนต้องออกมาอ้อนวอนของานในวงการบันเทิงเพื่อหาเงินไปรักษาตัว ล่าสุดทางด้านป้าแมวดาวพระศุกร์ให้สัมภาษณ์กับนายยินเตอร์เทนอัปเดตเกี่ยวกับชีวิตล่าสุดว่า ตอนนี้มีหลายโรครุมเร้าทั้งหอบหืดความดันรักษามาเรื่อยๆแต่ตอนนี้หอบหืดอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว 2-3 เดือนไปหาหมอทีส่วนหัวเข่าตอนนี้ก็ยังรักษาต่อเนื่องมีอาการชาเล็กน้อยสาเหตุอาจเกิดจากพังผืด ต้องเดินบ่อยๆส่วนเรื่องงานไม่มีติดต่อเข้ามาเลยบางคนก็มีโทรมาติดต่อแต่จู่ๆก็โทรมาขอแคนเซิล หลายๆคนอาจจะกลัวว่าเราเล่นไม่ไหว ตอนนี้ป้าแมวอายุ 82 แล้วแต่ยังไหวนะจ้างได้เลย จำบทได้ไม่ต้องห่วงและป้าแมวดาวพระศุกร์เผยโฉม2บุคคลสำคัญที่คอยช่วยเหลือได้แก่อ้ำพัชรภาและบุ๋มปนัดดา ที่คอยช่วยตลอดเวลาที่ป่วยเมื่อไหร่ที่สองคนนี้ทราบว่าป้าป่วยนอนโรงพยาบาล เขาก็จะส่งเงินมาช่วยเหลือแต่ถ้าสบายดีก็ไม่อยากรบกวนใครขอทำงานที่พอจะทำไหวพอหาเลี้ยงตนเอง